เอาล่ะท่านผู้ชมก็ตามปกคลิปนั่นแหละก็จะมาสอนทำ AFK ทั้งสองอย่างนี้ก็คือเกียร์แล้วก็ seed มาดูกันเลย ก็คือ seed อ่ะ ผมจะให้ซื้อเป็น4อย่างนี้หรือไม่ก็ถ้าคุณอยากง่ายๆก็3อย่างนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าคุณจะซื้อ4อย่างก็คืออันนี้เอาไว้ทำตัวเงินแบบ ตาเล่ตาล่าพวกเนี้ยเนี่ยไอตาเล่ตาล่ายักษ์พวกเนี้ยให้เงิน250,000เว้ย ไอพวกนี้ก็เป็น18,000นะ ไอตัว secret เนี่ย15,000นะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย มันต้องเป็นแบบ ขนาด rainbow สู้ไม่ได้ galactic ก็ยังสู้ไม่ได้เลยอันนี้น่าจะโหดสุดแล้ว น่าจะเป็นแบบ พืชที่แบบผสมได้โคตรโหดแล้ว ก็ซื้อมาเหอะนะแล้วก็นี่ โดยผมทำแบบนี้ก็คือ เอาไอ้ตรงซื้อตรงนี้อยู่ใกล้ๆด้านบนแล้วก็วางเลข1ลงไปทึบ แล้ววางเลข2วางเลข3แล้วก็ทำให้มันยืดๆแบบนี้พอทำให้มันยืดๆแบบนี้ก็ ปึ๊บอ่ะ นี่เลื่อนลงมาด้านล่างปุ๊บก็วางเลข5ต่อ แล้วผมกลัวมันซื้อไม่ได้ด้วยก็เลยวางเลข6ต่อ แล้วพอวางเลข6เสร็จปุ๊บก็เลข7ให้มันเลื่อนขึ้นไป นี่ แล้วผมก็กลัวมันซื้อไม่ได้อีกรอบหนึ่งก็เลยวางเลข8ไว้ตรงนี้ ง่ายๆ easy ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมเซฟไว้นะตรงเนี้ย ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ แล้วกด บันทึกตรงนี้นะอยากตั้งชื่ออะไรตรงนี้ก็ได้แล้วก็บันทึก อีกอันหนึ่งคือเกียร์อันเนี้ยง่ายอยู่แล้ว มันไม่ได้ยาวขนาดนั้นเหมือน อ้าว มันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นเหมือนไอ้พืชอะเหมือนซีดอะ มันมีแค่5อันเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ง่ายอะเดี๋ยวเปิดแล้วผมเปิดให้ดูอันนี้คุณก็เรียงเลย1 2 3ใช่ป่ะอ่ะสมมติ1 2 3ก่อนนะ แล้วก็ทำเลข4ให้เป็นแบบนี้ก็คือขึ้นสุดลงสุดเลยก็ได้พอกดซื้อปุ๊บสมมตินะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ มันก็จะมี5แล้วก็6 5 6ใช่ไหมแล้วก็ทำเลข7ให้เป็นแบบนี้มันจะได้ปัดขึ้นไป ปัดขึ้นไปก็จะไปวน1 2 3ต่อแล้วก็ไป4เนี่ยแหละ ง่ายนิดเดียว โอเค จดจำและนำไปใช้ซะนี่คือ สาเหตุที่คุณมีตัวแบบขนาดนี้นะ เนี่ย เหตุ 71,000นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ดวงดีเองไม่มีหรอก แล้วก็ไอ้ตัว secret นี้แล้วก็ไอ้ลาวาก้าอีกหลายตัวแล้วก็ตอนอะไรตัวอีกหลายตัวเช่นกัน เพราะแบบนี้แหละอ่ะแล้วก็อันนี้เกียร์ด้วย เกียร์ด้วยนี่100กว่าอันเนี่ย banana gun แค่ ปืนใหญ่แค่ดอก15อันก็ถือว่าเยอะแล้วนะกว่ามันจะมาขายเนี่ย ระเบิดแช่แข็งเนี่ย300กว่าอันเนี่ย ตอนแรกมีนี่ด้วย300กว่าอันนะก็ เอาลงพืชไปหมดแล้วแหละ โอเคคลิปนี้มันมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วจริงลาก่อน คือเอาจริงก็คือก่อนหน้านี้ก็คือลืมบอกว่าใช้แอปอะไร แต่ทุกคนน่าจะรู้กันแหละแต่เผื่อมีบางคนไม่รู้ไงแล้วก็ขอโทษที่เมื่อกี้ด้วยที่แบบ ไมค์มันติดๆดับๆมาแล้วพอดี เคสมันเสียแล้วมันก็เลยเอามือไปสัมผัสไมค์นิดหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้ยินกัน นี่ผมใช้อันนี้ Auto Click โหลดได้ที่ Play Store แล้วก็ได้นะพี่ว่า Auto Click เนี่ยแล้วก็เจอไอ้มือเหลืองๆตรงนี้ละ อันนี้กดมาปุ๊บ ทำให้ความสามารถแล้วก็กดได้เลยเนี่ยผมทำไปเยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นปะ มีล็อกฟุตนู่นนี่นั่นแต่ออสตานู่นนี่นั่นเต็มเลยสามารถใช้ได้หมดเลยนะไอ้หมอเนี่ย เดี๋ยวจำลองเหตุการณ์ก่อนมันจะมีสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเดี๋ยวหาก่อนนะ ไม่หาไม่เจอว่ะ ว่าถ้าเกิดอันนั้นขึ้นมา ให้กดน่าเท่าที่จำได้น่าจะอนุญาตให้เปิดมั้ง แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างมันจะเห็น auto click อยู่ก็กดอนุญาตให้เปิด มันจะเป็นหลายๆรอบอยู่ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่เป็น เขาน่าจะแก้